ค่ะวันนี้เราก็มีเกี่ยวข้าวกันนะคะ ก็วันนี้ก็ออกกัน3ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เอารถขึ้นรถเทรลเลอร์ไปส่ง1คันก่อนนะคะ เดี๋ยวมารับอีก2ตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตามเขาไปถ่ายคลิปกันที่นานะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงนาที่เราจะลงมือเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ สำหรับนาแปลงนี้ก็มีประมาณ9ไร่นะคะ เป็นข้าวพันธุ์5451นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ออกมาเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ ข้าวก็เหลืองกันแทบจะทุกเจ้าเลยนะคะ ตอนนี้พี่พรก็ลงมือเกี่ยวก่อนนะคะกำลังไปรับตะลือมาช่วยนะคะสำหรับแปลงนี้ก็มี9ไร่เองนะคะ ตอนนี้ตะหลงก็ไปรับตะลือมาช่วยอีก1คันนะคะ วันนี้เราก็ออกกัน3คันนะคะแล้วก็เกี่ยวอยู่แถวบ้านเกี่ยวอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ตะลือเราก็มาแล้วนะคะ วันนี้ตะลือก็ขับคันฟ้านะคะ สำหรับแปลงนี้เราก็เอารถมาช่วยกันเกี่ยว2คันนะคะ9ไร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเกี่ยวพอเกี่ยวแปลงนี้เสร็จเราก็จะเดินไปเกี่ยวแปลงใกล้ๆกันอีก10กว่าไร่นะคะ ตอนนี้รถเกี่ยวว่าเราก็มาถึงกลางนา2ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวตะหลงก็จะไปลากบาสตัวหนึ่งไปเกี่ยวแถววังมะเดื่อนะคะ2ตัวนี้ก็จะเกี่ยวอยู่แถวบ้านนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เราก็จะกำลังจะลงมือเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ หลังจากที่รอให้น้ำค้างแห้งสักพักหนึ่ง นะคะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ วันนี้เราก็มากัน2ตัวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ที่ติดตามคลิปเราทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ชมกันนะคะรถเกี่ยวข้าวบ้านดงเศรษฐีนะคะ สำหรับนาแปลงนี้ก็เป็นข้าวพัน5451นะคะ มีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ100วันนะคะ พี่พรกับตะลือก็มาเกี่ยวแปลงนี้กันนะคะ คันนี้ก็พี่พรเกี่ยวอยู่นะคะ คันนี้ก็ตะลือของเรานะคะเป็นคนเกี่ยว สำหรับตอนนี้ก็เริ่มการหัวคะนากันอยู่นะคะ อันนี้ก็น่าจะแบ่งเกี่ยวกันคนละอันนะคะ สำหรับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ ค่ะสำหรับอันนี้ก็เป็นข้าวเขานะคะ ที่เราเห็นตอนนี้เหมือนรวงข้าวเขาจะเขียวนะคะแต่ความเป็นจริง ถ้าดูใกล้ๆนี่รวงมันก็ค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนเวลาเขาเกี่ยวออกมาแล้วบนอุ้มนะคะ สำหรับพื้นนี้นะคะ9ไร่นะคะก็จะมี2อันใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราก็เกี่ยวกันอยู่แถวบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ไปเกี่ยวที่ไหนไกลเลยนะคะจะเกี่ยวอยู่แค่แถวบ้านเราเองนะคะ ข้าวที่เหลืองก็เหลืองนะคะอันที่ทำก็ทำใหม่ก็กำลังทำใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้ราคาจะเท่าไหร่นะคะรถเราก็มาลากเองนะคะเดี๋ยวดู ว่านานๆไปขายแล้วจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ สำหรับนาแปลงนี้ก็เป็นข้าวพัน5451นะคะ วันนี้เราก็มาทั้งเกี่ยวทั้งลากเลยนะคะ แปลงนี้ก็เกี่ยว2คันนะคะมี9ไร่นะคะ สำหรับผู้ใดชื่นชอบก็สามารถติดตามเราได้ทาง TikTok Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ รถเกี่ยวข้าวบ้านดงเศรษฐีนะคะตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ ส่วนคันนี้ก็ตะลือก็กำลังวนหัวคะนานะคะ สำหรับแปลงนี้เราก็ลงเกี่ยวกันประมาณ 9:40 นะคะ เพราะว่ารอน้ำค้างแห้ง วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนหรือว่าหน้าอะไรกันแน่นะคะ แต่อากาศแบบนี้เดี๋ยวข้าวก็เหลืองกันทั่วเลยนะคะ พี่พรก็วนข้างหัวคะน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ลงมือเกี่ยวแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้บ้านเราก็ออกเกี่ยวกัน3ตัวเลยนะคะ แต่แยกย้ายกันไปนะคะ รถเกี่ยวบ้านเราเกี่ยวข้องเกี่ยวไวนะคะ คนขับก็ฝีมือทุกคนนะคะ เรียกใช้บริการกันได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อันนี้ก็ตะลือสุดหล่อของเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเต็มอุ้มกันเลยนะคะ9 ไร่ก็มีแค่2อันนะคะ สำหรับรถเกี่ยวบ้านเราก็จะมีตัวกระจายฟางทุกตัวนะคะ ติดไว้ที่รถเกี่ยวนะคะ กระจายฟาง ตอนนี้เราก็กลับเกี่ยวไปกันเรื่อยๆนะคะแบ่งเกี่ยวกันคนละอันนะคะ เดี๋ยวแล้วแปลงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเกี่ยวเดินไปเกี่ยวนะคะแปลงถัดไปนะคะอีก10 กว่าไร่นะคะ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ อันนี้ตะลือของเราก็จะเกี่ยวอยู่อันบนนะคะพี่พรก็จะเกี่ยวอยู่อันล่างนะคะแบ่งเกี่ยวกันคนละอันนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามเราได้นะคะ ข้าวตั้งมันก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวง่ายหน่อยนะคะวันนี้เราก็มา เอาของหมูหมูหน่อยนะคะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีข้าวล้มเท่าไหร่นะคะแปลงนี้ก็ข้าวตั้งหมดทั้งนานะคะ ตอนนี้คันพี่พรก็ใกล้จะเต็มอุ้มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะคะว่า ข้าวที่เขาเกี่ยวออกมามันดีไหมเม็ดเต่งตึงไหมนะคะ เดี๋ยวพี่พรก็น่าจะเดินไปเคข้าวอุ้มแรกแล้วนะคะ คันตะลือก็ยังไม่เต็มอุ้มนะคะแต่คันของพี่พรก็เต็มอุ้มแล้วนะคะ เราก็หากินกันอยู่แถวบ้านนะคะที่อื่นหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีแค่แถวบ้านนะคะที่ข้าวเหลือง ที่อื่นก็ไม่มีแล้ว พรก็ไปเทข้าวอุ้มแรกกันแล้วนะคะ อุ้มแรกก็เต็มแล้วของพี่พร รถลากข้าวแล้วก็มาจอดรอแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป1อุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปบนรถเกี่ยวเพื่อที่จะไปดูข้าวบนอุ้มเขาดีกว่านะคะ คันตะลือก็ยังไม่เต็มอุ้มนะคะก็ยังเกี่ยวต่อนะคะ ตะลือมีการหิวกาแฟนะคะ ตอนนี้ก็เหลือกันอีกไม่เยอะแล้วนะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ข้าวตั้งเราก็เกี่ยวแป๊บเดียวนะคะ อันนี้เหลืออีกแค่200ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ราคาข้าวจะเท่าไหร่นะคะเมื่อวานก็ไปขายมาก็ได้ 8,600 นะคะวันก่อนนู้นก็ได้ประมาณ 9,000 นะคะ ข้าวเขาก็ต้นสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่าจะได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ได้กี่อุ้มนะคะ ข้าวเขาก็จะมีติดเขียวอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็พอได้นะคะ อันนี้ข้าวพัน5451นะคะ นี่เราเริ่มเกี่ยวอุ้มที่2แล้วนะคะคันพี่พรคันตะลือก็เริ่มไปเกี่ยวอันที่2เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ300ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวอุ้มที่2นะคะที่เราก็มาเทนะคะ อุ้มที่2ก็ได้ไม่เต็มดีนะคะ เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวเราเทข้าวเสร็จก็ไปเกี่ยวข้าว นาแปลงถัดไปนะคะ มีประมาณ10 กว่าไร่ไปเกี่ยว2ตัวเหมือนเดิมนะคะ สำหรับนาแปลงนี้เราก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปทั้งหมด3 อุ้มกว่าๆนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณ6 เกวียน เดี๋ยวเราสำหรับวันนี้เราก็ มีคลิปมาให้ติดตามชมเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีค่ะ